ลายวันครับผม ไม่มีงานวิ่งครับ จอดหลายวัน ชมหน้ารถครับ โอ้ มัน อ๋อ อันนี้จะเป็นสไตล์สีน้ำเงินครับผม โอ้โห ลากยาวเลยนู่นทุกคนฟังเสียงอะไรนู่น โอ้ ผม FC ตัวน้อยครับผม โอ้จ้าบว่ะ ทุกคนสวยว่ะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนอนนททักไทยแลนด์นะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ เจอเพื่อน ที่เอาสับปะรดไปให้นะครับ ที่ผมตกค้างอยู่หลังสวน อันนี้ก็เพื่อนกันตั้งแต่สมัยอยู่ปวช ปี 1อะ รู้จักกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่วะปี16 ปี 16 ปี ตอนนี้26กันแล้วนะทุกคน26กันแล้ว รู้จักกันมา10 กว่าปีแล้วครับ นี่ไม่เคยทิ้งอยู่ดีๆ หายจากกันไปประมาณ5 ปี แล้วก็อยู่ดีๆไปเจอกันอยู่นครพนม ไม่มีเบอร์ติดต่อ ไม่มี Facebook ที่จะติดต่ออะไรกันได้ โลกมันกลม ผมเดินจากผมแต่ก่อนผมเพิ่งมาขับรถแรกๆผมเดินอ้อมไปท้ายรถ มันเดินอ้อมมาหน้ารถ จำหน้ากันได้นะครับ แต่จำชื่อกันไม่ได้ ก็เลยทัก ตั้งแต่วันนั้นมา ทุกวันนี้ก็4 ปีกว่าแล้ว คุยกันตลอดครับผม ไม่ขาด นี่ไม่ทิ้งกันจริงๆครับ ผมไปตกค้างหลังสวนก็เอา ข้าวเอาไข่เค็มเอาอะไรไปให้ตลอดครับผม ก็จะพามาดูรถคันที่เขาขับนะครับผม ก็คือคันนี้ครับ10 ล้อ 10 ล้อคอกยาวกี่เมตรอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> น่าจะอยู่ยาวประมาณ7 เมตร 7 เมตร 7 เมตร 5นะครับ ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวกลับกล้องไปดูกันครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรมั่งนะครับ ก็มีคนขอมาแล้วว่าให้พี่นนท์ถ่ายรถเพื่อนให้หน่อย10 ล้อคันนั้น ก็จะทำลง YouTube นะครับ ไม่ได้ทำลง TikTok นะครับผม ก็โอเคครับผม ไปชมภายนอกกันนะครับว่ามีอะไรมั่ง
ครับผมนี่ก็
10 ล้อ 10 ล้อคอกนะทุกคน สวยนะผม มันมองสวยมากเลย ก็อะไรแต่งเลยก็มีลายสวย 10 ล้อต้องมีลายนะทุกคน พวก10 ล้อหัวลากเนี่ย ถ้าลายมาเนี่ยโอ้ จ้าบเลย นี่ครับ ก็คันนี้จะมีกระจก ขากระจกชุบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา ขวาก็จะใส่ นาซา แล้วก็ใบไม้2 บานนะครับ ใบไม้2 บานก็จะเก็บอย่างนี้เลย ฝั่งนู้นก็จะเก็บมองหมา3 บาน แล้วก็มีตัวล่าง นาซาตัวล่างเก็บ2 อันนะครับผม คันนี้ก็น่าจะเป็น10 ล้อใหญ่เนาะ ไม่ใช่10 ล้อแคะนะ เพราะว่าทุกวันเนี้ย10 ล้อแคะเกิดมาแล้ว แต่ตัวนี้จะเป็น10 ล้อใหญ่นะครับ ก็จะมี ท่อเลด กระทะคอมเมียมแต่กระทะคู่หน้าเป็นกระทะเดิมนะครับ กันชนยื่น อ๋อมีเสาธงไม่ได้ใส่แล้ว
ไม่ได้ใส่แล้วถอดออก
ถอดออกนะมันคแคกคแคกคแคกนะครับถ้าใส่เสาธงเขารู้กัน
มันตีหลังคา
มันตีหลังคานะมันชอบตีหลังคาแบบมันอิสระก็คือมันจะตีหลังคาก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก ก็คันนี้ก็ไฟก็มีพอสมควรนะครับเดี๋ยวรอให้มันค่ำกว่านี้หน่อยแล้วผมจะมา ถ่ายให้ดูไฟนะครับ ก็ ชมคร่าวๆโหชอบตรงนี้มากเลยทุกคนชอบราวปิดล่างเนี่ย มันทุกคันถ้า10 ล้อมันมีมันดูสวยดีนะ
ใช่
มันดูเต็มดี
ถ้าครอบเหลี่ยมจะสวยกว่านี้
ถ้าคอกเหลี่ยมมันนะ
ใช่
เขาก็จะเก็บรายละเอียดนะครับผม บนได อ๋อแต่ว่า10 ล้อคอกบนไดอย่างนี้ต้องมีอยู่แล้วนะ
มีไม่งั้นมันขึ้นไม่ ลำบาก
อ๋อขึ้นลำบากนะ ก็จะเก็บกันชนหน้ายื่นนะทุกคน นี่ท่อ เลดเอ้ยแจ้
เลด
ดังไหม
ไม่ดังเงียบ3 นิ้วครึ่ง
เงียบมั้ย อ๋อท่อเลด
เอ้ยสอง
3 นิ้วครึ่งนะครับ
ไม่ถึง3 นิ้ว2 นิ้วครึ่ง3 นิ้ว
3 นิ้วอยู่แจ้
ถ้ามันจะถ้ามันเป็น
ก็ประมาณ3 นิ้วครับ3 นิ้ว ไม่ถึง3 นิ้วครึ่งครับ3 นิ้วครึ่งจะใหญ่กว่านี้ ได้ยัดแป๊บทะลวงไหม
ทำผ่าแล้วไม่ดัง
ผ่าแล้วนะครับ
ไม่ดัง
ไม่ดังนะเดี๋ยว ค่อยฟังเสียงทุกคนเอาฟังเสียงหน่อยดีกว่าแจ้
ติดไหม
ติดไหม <laughs> ติดไหมรถจอดหลายวันครับผม ไม่มีงานวิ่งครับจอดหลายวัน โอ้ เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย โอ้แจ๋วอยู่ นี่ครับดังมากหนวกหูเอาแค่นี้ครับพอสวย ก็จะเป็นกระทะชุบ หมดเลยครับคู่หลังนะ โอเคโอเค ทีเด็ดแต่ลมก็มีนะทุกคนคันนี้ จะไปยังไงเดี๋ยวผมขอกลับข้ามไปฝั่งนู้นกันแจ๊ไปอ้อม
ไปได้
ไปได้เหรอ โอเคปะ โอ้โหมึงบูทบุจริงครับ ก็นี่ก็หลังจากน้ำท่วมนะประจวบ300 ยอด ตอนนี้ครับบ้านท้ายโอ้บ้านท้ายงามๆเลยทุกคน ผมก็วิ่งด้วยกันเคยครั้งหนึ่งก็ไม่เคยสังเกตสักที สวยอะ
สไตล์รถด่วน
สไตล์รถด่วนนะครับ อ๋อทางนี้ก็อู่ชอรวมช่างนะ
ใช่
ทำมา ก็สไตล์นี้ครับคร่าวๆเรียบๆนะครับแต่เนียบมากนะทุกคน แต่กระบะใหญ่มากเลย โอ้โห โอเคครับเดี๋ยวไปชมในรถกันดีกว่าว่าหน้ารถคอนโซลเป็นไงบ้างเพราะว่า Hino เนี่ย ผมไม่เคยขับเลยนะทุกคนไม่เคยขับเลยจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ขึ้นเลยผมจะอยู่แต่กับ Isuzu เท่านั้นนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้ารถ ชมหน้ารถครับ โอ้ มันบอกว่าหน้ารถมันรกครับทุกคน อย่างเงียบ อันนี้จะเป็นกระจกหมุน ออโต้มือนะครับกระจกออโต้มือ
เอาเป็นในมือ
อัตโนมือนะครับ ก็กินนอนอันนี้จะไม่กินนอนหน้ารถก็คือว่า
มีก็ไปนอนค้างก็คืนสองคืน
มีก็ไปนอนค้างประมาณคืนสองคืนนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะจอดบ้านอยู่บ้าน โอ้กลิ่นอันนี้หอมอะแต่เคยซื้อมาใส่แล้วมันว่าอยู่กับรถทั้งคืนมันปวดหัวแต่ว่าถ้าพอมาเปิดดมใหม่ๆเนี่ยหอม น้ำหอมหมีครับเปิดดมใหม่ๆหอมครับผมแต่ถ้าอยู่กับมันผมปวดหัว ก็นี่ครับคอนโซลโอ้มีบลูทูธด้วย คอนโซลไม้ทุกคนโอ้โคตรจับ สวยนะผมว่า Hino เขาทำมาสวยทำคอนโซลไม้ เพราะว่าอีซูซูเนี่ยไม่เคยมีเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนข้างหลัง มันก็ทึบ อันนั้นอะไรนะแจ๊ะ
เนี่ย ไอ้ GPS
GPS นะ
เป็นจอ GPS
อ๋อจอ GPS
ที่เป็นบอกเลขอ่ะ
โอ้จ้าบเลยอ๋อ GPS ความเร็วนะ
ใช่ใช่
เปิดสวิตช์มันติดไหม
ไม่ติด
ต้องวิ่ง
ไม่ได้เปิดนานแล้วอะ
อ๋อ
ไม่เคยได้ใช้
ก็เกียร์นี่มีกี่เกียร์แจ๊ะ
6
6 เกียร์นะครับ เบรกก็เป็นเบรกไอ
ทิปปี้
แม่เบรกมือ
เบรกธรรมดาอะ
เบรกธรรมดาดึงแกะ
ดึงแก้กัน
โอเคครับผมก็ทำนองนี้แหละ
ไฟต้องรอมืด
ไฟเดี๋ยวรอมืดๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ ก็นี่ครับมีกระบองเลสรัดล่างด้วยกันชนยื่น สวยๆมันสวยแบบ สไตล์10 ล้อทุกคนต้องอย่างนี้นะ นี่ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวรอมืดอีกทีแล้วก็เดี๋ยวเรามาถ่ายกันนะว่าไฟมีตรงไหนมั่งนะอ้าวโอเคครับผมมาผมชมไฟ โอ้ยกล้องผมไม่โฟกัสทุกคน อ๋ออันนี้จะเป็นสไตล์สีน้ำเงินครับผม โอ้โหลากยาวนู่นทุกคนฟังเสียงอะไรนู่น โอ้ ผม FC ตัวน้อยครับผม เขาไม่รู้นะว่าผมเป็นเพื่อนกับพี่ชายเขา <laughs> ดูครับเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู มีสปอตไลท์ไหมเปิดสปอตไลท์ให้หน่อย
มันเปิดไฟหน้าเลยอ่ะ
เปิดไฟหน้าเลยก็ได้ก็จะคันนี้จะมีสปอตไลท์ด้วยนะ ก็จะมีไฟ อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินสไตล์น้ำเงินนะครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นก็สีน้ำเงินเหมือนกันนะอ๋อนี้จะเป็นสไตล์สีน้ำเงินนะครับผม
แต่ถ้าตามต้นจะรู้
หล่อเลยท้ายอะท้ายไปดูท้ายกันดีกว่าทุกคน ไป ก็จะใส่แบบเป็นหลอด LED หลอด LED ยาวนะครับ ข้างๆนี้ก็เป็นหลอด LED ใช่ไหม โมดุลอ๋ออันนี้จะเป็นหลอดโมดุลนะครับ โอ้เก็บส่วนซุ้มล้อเลย นี่ โอ้ไฟหรี่อ้าว เวลาเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวมันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหม
ขึ้น
อ๋อ อ๋อก็คือไฟหรี่ก็จะมีทั้งแดงมีน้ำเงินเลยนะทุกคน ไฟเลี้ยวอีกต่างหาก โอ้โอ้จ๋าบว่ะทุกคนสวยว่ะ พอเวลา ดวงไฟเลี้ยวอ่ะ เป็นไฟหรี่เป็นสีน้ำเงินสวยดีมันเป็นไฟค้าง พอเปิดไฟเลี้ยวอ่ะไฟมันเข้าแบบ โอ้สวยดีครับ สวยสวย ชอบอ่ะ ชอบไอ้ตรงที่มันเป็นไฟหรี่อยู่ข้างในอ่ะ นี่แหละไม่ต้องแจ่มมากแจ่มมากมันแสบตา
โอ้เข้าตาครับ
พอดีนะทุกคน ก็คันนี้ไม่มีสปอตไลท์ที่จะมาต่อสายไฟเลี้ยวนะครับผมข้างล่างเมื่อกี้ความจำมันเต็มนะเลยตัดไป ก่อนนี้ครับผมมากินข้าวกัน นี่ครับ ตอนเรียนไม่ค่อยได้กินด้วยกันนะ <laughs> แล้วนี่ผมมาเจอนี่เลย FC ตัวน้อย เขาไม่รู้นะว่าผมเป็นเพื่อนกับพี่เขา เขาดูอยู่เรื่อยๆ <laughs> ก็โอเคครับผมมากินข้าวกันครับก็ คลิปนี้ก็จบแล้ว ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม กินข้าวก่อนหิว กินข้าวนอกบ้านนะนอกรถโอเคครับผม
Juan Alvarez Music. Yeah.